พอวิจัยศรีมีนะครับเป็นประธานรุ่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิด รุ่น เป็นยังไงเนาะคุณอดิน
ห้าครับอาจารย์
ศูนย์เก้าได้แล้วครับได้แล้วคนใหญ่แล้วจับ มวนเป็นลำดับ
ขันเม่นหนังไทยแต่ไม่ได้เกี่ยวกับครับก่อนได้ไหมครับผมโอเคนะครับ
ฐานห้าฐานห้าพร้อมนะครับ
ฐานที่ห้าหมายเลขห้าหนึ่งเก้า
ฐานสามขอข้อมูลเลยครับท่านผู้กอง
แต่ละค่ายนะครับแต่ละค่ายขอกำลังด้วยมาแล้วกัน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 
เบ
จะ ไงไงไง
คนที่ไม่เกี่ยวข้องขอ
คุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับ
ตบมือเบิ่งของใหญ่ ถูกต้องหรือไม่ครับท่าน
เอางี้เพื่อความชัดเจนนะครับ มันมันดูแล้วเนี่ยว่าผมว่ามัน โอ้อาจารย์คุณน่าชัชดายังให้สัญญาณด้วย พันตำรวจโทชมัดสุภาวนาถอยออกมาเด้อ
อ่าเราจะไม่จุด
บ่ไฟแตกค่าฐานนี่บ่เท่าใด มาปีนี้มีสิบล้านเพื่อชุ่มเย็น
ที่เวลาสร้างสรรค์
สามสองหนึ่งไป โอ้โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ผู้ลังคนสิตัวห้างแล้วท่าน <laughs> ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมบ่ น้ำตาจะไหล
เออ ดีใจดีใจนะครับตกใจน้ำ
เออโอเค รอสักครู่ก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนนะครับให้เวลาออกก่อนฐานะก็จุดนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
เต้ง
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหนครับผมข้อมูล
เทพนม